เออ อันจะไม่ได้ก็ต้องมาแก่โรงหนังไปแล้ว โอ้พอดีจะไม่ตายโรงหนังก็ต้องมาว่า ถ้ามึงกับกูร้องเพลงคู่กันเพลงไรก็ได้เพลงไรเป็นได้ ก็ถ้าสร้างตำบลของอำเภอธรรมรา จะให้ตำบลละ1,000 กี่ ใครเป็นผู้ให้กี่คนแก่ให้คือตันกำนันสร้างตำบล ใครให้เก่งก็รอให้ตามไม่อย่าลืมก็ประคุณก็กันคือกำนันตำบลธรรมราคือกำนันเป็นตะไนงบทอง นั่นคือบอกไอ้กับมึงกู กับร้องเพลงนี้คู่กันได้ให้เป็นจังหวะตะลุงหมดนะ กำนันเป็นตะไนงบทองให้1,000 งาน แล้วก็ไปถึงกำนันนิกรอิสระตำบลตรงเต้ให้อีก 1,000 นั่นเอง แล้วก็เป็นนายอีกคือกำนันกำพลได้เราวีกำนันตำบลดุสิตให้อีก 1,000 ไล่พันหนูนะ ไม่มีปัญหาจริง จำรักอายุเลยตรงนี้บอกความทุกข์ความบันเทิงให้ตามคำขอลูกหูปลอม ไอ้ลูกหูปลอม ปลอมไปเลยตรงนี้ชื่อเพลงว่าต้องเลียนะฮะดนตรีก็ใจเอาเดียวจะตายแล้วนะครับ ยังครับเดี๋ยว เรียกเอง
คนทุกวันนี้มันแปลกจริงเตงเออใจหญิงแปลกจริงเมืองไทย ใจยินก้อยเลีย
คนไม่ใจเฮียเลียกันทำร้าย
เตงเออเมืองไม่เข้าใจ ไอ้เตงเออเมืองไม่เข้าใจสังคมยุคใหม่ทำไรต้องเลียมันต้องเลียเตงเออโอ้ คนดีๆไม่มีราคาไร้ความเมตตาเพราะว่าไม่เบียเกลียดคร้านงานได้ดีเหลือนกันทุกปีโชคดีที่เลีย
สอบผ่านหานต้องจ่ายเบี้ยสอบผ่านหานต้องจ่ายเบี้ยไม่ต่างได้เสียเราลูกคนจน ถูกต้องไหมด้วย
ถูกต้องไอ้เจ๋งเมื่อก่อนไม่เป็นพันนี้จับจนจริงดีโลกนี้เวียนวนรู้ผิดรู้ถูกกันใหม่กฎหมายเมืองไทยเปลี่ยนไปหลายหนน้ำท่อมขายข้างถนน
กัญชาไล่ตอนปลูกไว้หน้าใด ร้อยกันแล้วพี่น้องคนไทยเหรอ
เมียเรานั้นบางวันต้องเลีย ขอตังค์ขอเบี้ยต้องเลียคนดี เมียเราขี้บ่น ให้ตังค์สักหน บ่นได้ทั้งปี
พี่ไข่เออช่วยไอ้หนุ่ยที พี่ไข่เออช่วยไอ้หนุ่ยที ไอ้หนุ่ยเพลียเต็มที ให้พี่ไข่เข้าเคลียร์ โอ้
เมื่อก่อนไม่เป็นพันนี้ จับจนสิ้นดี โลกนี้เวียนวน รู้ผิดรู้ถูกกันใหม่ กฎหมายเมืองไทยเปลี่ยนไปหลายหน น้ำท่อมขายข้างถนน
กัญชาหลายต้นปลูกไว้หน้าใด
เขาว่ารักษามะเร็ง ไม่รู้มั่งไอ้เท่งกัญชา เมียเรานั้นบางวันต้องเลีย ขอตังค์ขอเบี้ยต้องเลียคนดี เมียเราขี้บ่น ให้ตังค์สักหน บ่นได้ทั้งปี
พี่ไข่เออช่วยไอ้หนุ่ยที พี่ไข่เออช่วยไอ้หนุ่ยที ไอ้หนุ่ยเพลียเต็มที ให้พี่ไข่เข้าเคลียร์
แขบไปตะ แขบมาเลีย แขบมาเลีย กูควันน้ำมีดเนี่ยตายโหงที แขบมาเลีย มา มา ตายโหง ไอ้ต้องคนแรก ตายโหงที